I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. Feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Take a deep breath every time I pass your door. I know you're here, but I can't see you anymore. And that's the reason you're in the dark.
ดีเจ ลัก เอสอาร์อาร์อาร์
Stranger ever since we fell apart. And I feel so helpless here. Watch my eyes are filled with fear. Tell me, do you feel the same? Hold me in your arms again. I need your love.
แพงว่ะ โอ้ เดี๋ยวเนาะมีตัวกัดไหมเนาะ อืม
Me to you, do I belong? I'm trying to fight this, but I know I'm not this strong.
กัดแล้วครับ โดน โอ้ยตัวปลา <laughs> หลุดจับเลย <laughs> โอ้ยตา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 ยครับ โอ้มาตั้งไกลเจอปลาตัวแค่นี้ <laughs> โอ้ย ดูครับปลาตัวปลา เนี่ย ดูตัวปลาดิมากับเหยื่อเลย โอ้ครับตัวแรก หาเลยครับอึ่งยางครับเต็มปากเต็มคำครับ ถ่ายรูป น่ามีปลานะ นี่ก็ปลาตัวเล็กเกินนี่กัดอยู่นะ อ๋อกัดเหรอ โอ้เอาไกลเหรอโอ้อะไรวะดึงไปหลิว <laughs> เอ้า ตัวเล็กเกิน อ่าหาเอ้ยตัวปลา ดึงมาหลิวยิบยิบยิบว่าตัวใหญ่กินเบ็ด อืม มีสักตัวไหมได้แล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ ตัวเล็กเกิน นี่รับได้เหยื่อเลยนี่เลย ให้ดูโอ้โหห้าวกัน ตัวใหญ่ไปหมดว่ะ ยิ่งมากัดตุ๊บปากแดงแก่เนี่ยน่าจะ มีแรงใจวัดหน่อย นะครับ วิ่งโอ้ โดนเฉยถือไปถือมา โอ้ยกัดใกล้ๆเห็นสอดกัดหรือเปล่าเนี่ย โดนแล้วครับโดนแล้วพันสายไป พันปลาอีกนี่ครับไซส์ดีเลยครับ อึ่งยางอีกแล้วครับนี่ โอ้ดูขายปลาสลิดตัวเบ้อเร่อเลย นี่ครับเต็มปากเต็มคำครับดูครับ นี่ช่อนมัน สี่ห้าขีดครับเนี่ย ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใส่ได้ ใส่สวยเลยครับนี่ครับฝาได้ครับ อย่างนั้นหวานครับ สุดยอดอึ่งยางจัดอีกแล้วถ่ายรูป เดินมาดูนี่หน่อยไป ข้องใจไม่มีตัวกัด ลมมาอีกแล้วลม ลม กับปลาเล็กข้างในหน่อย เฮ้ยปลาอะไรวะปลานิ่นเหรอ พันอยู่เนี่ยช็อก ปลาเล็กในป่าปืน <coughs> ครับโดนไหมเนี่ย โอ้ยโดนเฉยเนี่ย <laughs> หัวรถเมื่อกี้ไม่กล้าวัด นี่ครับเอาจนได้ ไอ้สองกีด หนึ่งยางครับลงคอนะครับนี่ครับโอ้โหไซส์เดียว ถ่ายครับถ่ายลูก สุดยอด หนาปึกเลยนะ อืม ครับดูดูอุ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้โห ขึ้นเลยครับ โอ้โห หยุดนิดเดียวเองโอ้โหมาแล้วครับ โอ้ ดันโลมาแล้ว โอ้ โอ้โหครับมี โลครับตัวนี้มีโลแน่นอนครับตัวนี้อ่า โหตีไปตีมาโดนจนได้ครับ ไถใหญ่ด้วย นี่ครับโอ้โห อาจจะโลได้ครับนี่ ไปครับกัดอึ่งยางนี่ครับนี่ ไปเลยครับ เดี๋ยวจะมาตื้อจนได้ครับฝากด้วยสุดยอด อึ่งยางอีกแล้วถ่ายรูป โอ้โหเสียดายไม่ถ่ายเมื่อกี้ ใสดีเลยครับอืม ไม้เดียวเลย ปากท่อเนี่ยครับเนี่ย นี่ปากท่อเนี่ย โอ้โหไม่คิดว่าจะกัดครับเนี่ย อึ่งยางครับ เต็มปากเต็มคำลงคอแล้วครับหวานนุ่มชุ่มคอแล้วนี่ดูครับ โอ้ใสดีแล้วครับเนี่ย ดูใสครับอ้วนตับเลยปานาโอ้โหจะอ้วนขนาดนั้น นี่ครับฝากด้วยครับสุดยอดถ่ายรูป มันลดดึงเยอะจังวะ อุ้ยกลับไปลงครับเอาโดนอย่างนี้ ลงคอไปเลยสายดีอีกแล้วโอ้ไม้เดียวเลยครับ อึ่งยาง ไอ้ครับนี่ครับดู ไม้เดียวเลย ตอนแรกกลับไปโดนครับ อยู่ที่กินเลยครับนี่ครับฝากด้วยครับนี่อึ่งยางครับ หวานนุ่มชุ่มคอแล้วครับ ส่งให้ลงคอไปเลยฝากเลยครับสุดยอดครับเนี่ย สุดยอดมาแล้วครับฝากเลยครับถ่ายรูปไม่ถ่ายดีกว่า ครับเดินเข้ามาหน่อยครับ อุ้ยปลาอะไรครับเพิ่มน้ำชะโดเหรอ มีตัวแน่นอนครับแบบนี้ จะกัดแม่หลัก ครับ โอ้เบาเนี่ย โอ้ โอ้ยกินเป็น ไอ้เหี้ยเต็มกันสองเลย เห็นเหยื่อลอยขึ้นพอดีกับวัดเออไม่น่าเลย กัดจริงๆครับโอ้โห ดีได้ไปโดนหน้าเมื่อกี้ เสียดาย ไม่โดนครับเมื่อกี้ น่าได้ตัว เห็นมุมนี้แล้วมั้ง หยิบน้ำเนี่ยปลาอะไร อุ้ย อู้ไม่โดนอู้ อู้ เป็นโลเลย ตาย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  หาเอ้ย ตกใจเลย ก็เต็มที่เลยเมื่อกี้ ทำไมกัดอย่างนี้วะ รีบเกิน กลับไปโดนเฉย โอ้ยยอดสุดยอด ยังใหญ่เลยตัวเนี้ย ไม่โดน อะไรวะ โอ้ยแย่จังวะ อะไรอีกวะ ไปไหนล่ะ กัดยังโหดเลย โอ้ นึกว่าโดนแล้วเมื่อกี้ วัดถ้าเต็มที่เลย ใหญ่ด้วย จะกัดอยู่ไหมเนาะ โอ้ จะรีบไปไหนวะ อุ้ยกัดไม่โดนครับ กัดใกล้ๆเนี่ย ตัวเล็กนะตัวนี้ ไม่เอาอีกโอ้ อะไรวะ กัดดีไปเนาะไอตัวนี้เนาะ ใหญ่เลยตัวเนี้ย โต้มแล้ววิ่งลงเลยนึกว่าโดนแล้ว กัดไม่โดนครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยฮะ ตัวเล็กกัด ใหญ่ไปไหนแล้วล่ะ ลงๆไงไม่กัดวะ ฮะ ฮาเอ้ยกัดสองรอบไม่โดนแล้วตัวเนี้ย ปลาตัวใหญ่นี่หว่าปลา ลอง อ้าว กัดแล้วครับ โดน ไอตัวที่กัด ตัวเล็กนะ อืม เอาให้ฝั่งโดนเลยครับ นี่กัดไปสองรอบมั้งตัวนี้เห็นแล้ว นี่ครับโดนแล้วครับ อึ่งยางสีขาวถือตัวใหญ่จะได้กัดครับ เนี่ยตัวมันกัดแล้วกัดอีกเมื่อกี้น่าจะตัวนี้นะปล่อยเลยครับนี่ครับ อึ่งยางสีขาวแล้วครับเต็มปากเต็มคำหวานนุ่มอยู่คอ ไปเลยครับ สุดยอด โดนแน่นอนเลยนี่หน้ามันโดนจริงๆ หมาย ไม่กัดครับ เอากัด โอ้โห เอากัดแล้ว ตัวเล็กเลยโดนอีกแล้วครับ หมายเดียวเลย <laughs> โดนอีกแล้วมีตัวโดนแน่นอนนี่ครับอึ่งยางอีกแล้ว ประมาณสองขีดสามขีดครับนี่ครับ อึ่งยางอีกแล้วเต็มปากเต็มคำเลยครับผ่านเลยครับ สุดยอด ที่ไปที่มามาติด ปือเฉยเข้าปือเฉย กัดที่เมื่อกี้ไม่โดนขึ้นไปบัวก่อน เคาะก็ไม่ตอมมากิน น่าตื่นคนแล้วมั้ง จะกัดไหม ดีจัดเลย กัดแล้วครับนี่ นี่ไง ลงคอไปเลย อือหืออือหือ อือผมก็จะไปกัดครับกัดได้เฉยกัดเฉยอีก ใช้อย่างนี้อีกแล้วครับสองนะ สวยๆครับนี่ อากาศดีครับกัดดีมากครับวันนี้ นี่ครับดีอ่ะไซส์นี้ประมาณสามขีดนะครับนี่ เอาน้ำชุ่มคอเลยครับ ไม่ยอมเลย อ้าปากกันสิลูก นี่ครับดูครับ น้ำนุ่มชุ่มคอแล้วครับนี่ครับ คนตับเลยฝาเลยครับ ถึงยางของน้าหวาน นี่ สุดยอดถ่ายรูปโอ้ยถ่าย ตรงนี้จะโดนไหม <coughs> ตัวโดนแน่นอนครับพี่น้อง โอ้ย มันไปอย่างนั้นอ่ะ อ่าไม่อยากจะเข้าไปแล้วเว้ย มันมีมาซุ่มด้วยตัวเลยนะ ไล่ครับน่าจะไล่ไล่ปลาเลยแหละไม่ได้ตัว โอ้ยกัดครับกัดเอ้ากัดแล้วครับ โดนครับโอ้ยว่าแล้วมันกัดอย่างนี้ตัวเล็กแน่นอน โอ้โห <laughs> ดูมาครับ เท่ากับเหยื่อเลย ผอมจัด ไม่ผอมมันจะตัวมันเล็กครับ โอ้ยว่าแล้วมีตัวโดนตัวเล็กจัง ปล่อยดีกว่าครับ มันโตเขาตกใหม่ครับเนี่ยครับ โอ้ดู โอ้เท่ากับเหยื่อเลย มันตัวใหญ่กว่านี้วะ ปล่อยครับโอ้ย ครับปล่อย ตัวครับ ไม่ถ่ายครับเนี่ย ให้ดีครับกัดหยดน้ำครับตัวนี้ อึ่งยางมันขาวเมื่อกี้เลยเปลี่ยนเหยื่อไหม นี่ครับไปเลยครับ หยดน้ำยอดครับ ถ่ายรูป เยอะๆน่าจะมีตัว ช่อนนะ อุ้ยไล่ครับไล่มาเลย ไล่มาใกล้เลยโอ้หลบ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  จะกินไหมวะ มีตัวเฉย อาช่อนแน่นอนหน่อยกี้ เดี๋ยวขัดแล้วครับนั่นไง โดนเอา โดนครับ ฮ่าสองไม้รู้เรื่อง นี่ครับ ไม้แรกวิ่งใส่ครับ ไม้สองโดนเลยอึ่งยางโอ้หยดน้ำเลยครับเต็มปากเต็มคำครับใส่ดีได้ครับนี่ครับ สุดยอดถ่ายรูป โอ้ถึงเฉย โดนที่ครับอย่างเงี้ย นู่นนะครับกลับไปได้กินนู่น <coughs> โดนนะครับ ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ ให้กัดเฉย อะไรวะ สาตรงแล้ว เฮ้ย อ๋อกัด อะไรกัดเบ็ด ถ้ากัดไปเล็กเมื่อกี้ไปไหนไม่เห็นกัด กัดนะครับ โดนไหม โดนผักบุ้งเหรอ โอ้ ไม่เห็นเว้ย อืม เสียดายว่ะ ต้องโล่งไม่กัดไปกัดตรงที่บังพัดโล อืมอยู่รูปทรงเดิมอยู่เลย ที่มุมนี้บังไม่ยอมกัดได้เลย กัดแล้วครับโดนไหมเนี่ย โดนครับ ถือตั้งนานกว่าจะกัดได้ ไอ้ตัวนี้ โดนนะครับโดนแล้ว จะได้ตัวแรกไปโดนครับ เอา นี่ครับ <laughs> จมน้ำครับ ตีน้ำไม่ยอมกัด นี่ครับ มันสอง สองขีดขีดหนึ่ง นี่ครับจมน้ำครับสองร้อยครับ จับ อีก ยางจะโดนไหม อุ้ย โดนไม่โดนโอ้โห ได้ไหมเนี่ย ไม่โดน เล่นของนี้เหรอ กัดนะครับโดนบ่เนี่ย โอ้โหไม่โดนอีก เอ้ย เคยมีตัว โอ้ยไปอย่างนั้นนะพี่น้อง กัดแล้วครับ บอกว่าแล้วมีตัว เฮ้ย หลุดเหรอโอ้ยเอ็ดเคหลุดเฉยเลย อะไรวะ